ครับสวัสดีนะครับท่านผู้ชมวันนี้เราจะ มาทำอาหารกันนะครับ วันนี้เราจะมา ต้มยำทำแกงนะครับวันนี้เราก็ได้ข่านะครับ นี่เลยนะครับ ข่าสวยๆนะครับ สดๆนะครับนี่ ตะไคร้ใบมะกรูดนะครับ ก็มีใบมะขามนะครับเนี่ย ตอนนี้กำลังเด็ดใบกะเพรานะครับเนี่ย สดนะครับ โอ้ดอกกระเจียว วันนี้ได้มา3 ดอกนะครับ นี่ไว้ทำอย่างอื่นนะครับเนี่ย เราจะมาทำ ต้มปลากันนะครับวันนี้เดี๋ยวก็เด็ด ใบกระพงกะเพราเตรียมเครื่องสักครู่หนึ่งนะครับท่านผู้ชม
เดี๋ยวจะใส่ขมิ้นด้วยนะ
วันนี้
ใส่ขมิ้นดับคาว
เราก็จะมี ขมิ้นด้วยนะครับเนี่ยโอ้ขมิ้นก็ต้มไปน้ำจะเหลืองแล้วก็หอมนะครับ ปลาที่เราได้มาก็ เป็นปลาที่อยู่ในสระนะครับน้ำกำลังแห้งนะครับกำลังไข่เลยนะครับถ้าฝนมามันจะคาวนะครับ แต่ตอนนี้เราได้หวานมาทำกับข้าวกับปลาอาหารนะครับ นี่นะครับเดี๋ยวเขาเตรียมเครื่องสักครู่นะครับ พริกสดเราก็มีนะครับ วันนี้ใส่ทั้งมะขามเปียกแล้วก็ใบมะขามอ่อนนะครับถ้ามะขามเปียกเราใส่มากแล้วเราไม่ต้องใส่ใบมะขามก็ได้หรือถ้าเรามีใบมะขามเราไม่ใส่ มะขามเปียกก็ได้หรือจะใส่ทั้งสองอย่างก็ต้อง แบ่งสัดส่วนให้ พอดีนะครับงั้นมันจะเปรี้ยว จนเกินไปนะครับ แต่วันนี้เราจะใส่ทั้งสองอย่างนะครับ ถ้าใบมะขามมากเราก็ใส่มะขามเปียกน้อยหน่อยนะครับ มันจะไม่เปรี้ยวโดดนะครับเวลา น้ำมันเดือดแล้วมันเย็นลงตัวนะครับมะขามถ้าเป็นมะขามเปียกนะครับมันก็จะเปรี้ยวขึ้นมาอีกครับ ตอนนี้ต้องระวังนิดหน่อยนะครับท่านผู้ชม เดี๋ยวไปเตรียมปลาก่อนนะครับเผื่อที่จะ จุดไฟต้มกันนะครับวันนี้ ตัวนี้นะครับจะเป็นปลาช่อนนานะครับปลาช่อนสระครับก็ทำการถอดเกล็ดนะครับ ส่วนนี้จะเป็นปลาดุกนะครับปลาดุกไม่ต้องถอดเกล็ดนะครับเนี่ย ปลาดุก2ตัวแล้วก็ปลาช่อนไซส์ เล็กไซส์ใหญ่ปะปนกันไปนะครับอันนี้จะเป็นไซส์กลางๆนะครับ อันนี้เป็นหม้อเบอร์32นะครับเนี่ย เดี๋ยวเราไปทำเป็น แว่นๆกันนะครับ หม้อเบอร์32ตัวเลขมองไม่ค่อยชัดนะครับเนี่ย ปลาก็ไซส์ประมาณนี้นะครับเดี๋ยว ถอดเกล็ดล้างทำความสะอาดให้เรียบร้อยนะครับเดี๋ยวเราจะมา ปรุงเครื่องกันนะครับตอนนี้เราเตรียมเครื่องไว้แล้วนะครับบางส่วนนะครับ เดี๋ยวแม่บ้านก็จะโขลก เครื่องแกงลงไปนะครับ นี่ครับ หอมแดงกระเทียมพริกแห้งแล้วก็เตรียมนี่ ผักกระแยงนะครับ
กระแยง
ใส่ด้วยนะครับหอมใส่ขมิ้นไปด้วยนะครับ แต่ปลาช่วงนี้ไม่ขาวนะครับเพราะว่าฝนยังไม่มานะครับแล้วก็ไม่มีขี้ด้วยนะครับมีแต่ไข่นะครับ เดี๋ยวมาแกงกันดีกว่านะครับ ที่เก่าเวลาเดิม เพิ่มเติมคือความอร่อย
น่าจะ
นี่นะครับใส่ใบมะกรูดลงไปเล็กน้อยนะครับแล้วก็ห้ามคนเด็ดขาดเลยนะครับปล่อยให้เดือดนะครับ นี่ใบมะกรูดแล้วก็ใส่นะครับใบกะเพราก็มีนะครับ ขมิ้นเราก็ทุบใส่ไปแล้ว ห้ามคนเลยนะครับปล่อยให้เดือด ใส่หอมลงไปนะครับ นี้ก็ใส่ที่หลังนะครับเนี่ย นี่ใส่ที่หลังอันนี้หลังเพื่อนสุดนะครับตอนยกลง ล้างๆแล้วก็ หั่นใส่ก็ได้นะครับหรือจะเด็ดใส่ก็ดีนะครับ สำหรับเตาของเรานะครับจะเป็นเตาฟืนอยู่แล้วนะครับถ้าไฟไม่แรงเราก็อัดฟืนเข้าไปเลยนะครับ เป็นเตาใช้กับฟืนอยู่แล้วนะครับเนี่ย นี่นะครับเดือดผุดๆเลยนะครับ เหลืองๆหอมๆเลยนะครับแบบนี้เตะจมูกปั้ง แรงมากๆนะครับ นี่นะครับเนื้อก็สุกได้ที่แล้วครับเหลือง ขมิ้นเลยนะครับเดี๋ยวเราจะมาชิมน้ำดูนะครับ นี่นะครับ ชิมดูสดดูนะครับ โอ้โหนะครับตอนนี้ก็ลงตัวนะครับเดี๋ยวความเปรี้ยวจากมะขามเปียกก็จะลงตัวอีกนะครับ ได้ที่แล้วได้ที่แล้ว